วันนี้พี่เจอหน้าใครเหนื่อยๆพี่จะเดินไปอย่าออม ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับเราจะไปกิจกรรมจิตอาสาด้วยกันนะครับ4 ครั้ง 5 ครั้ง คิขุนานุกูล ว้าวนี่เรามีพี่น้องจากพิษณุโลกนะครับ3 คำจิตอาสาปรบมือ ป๋าสายว่า เธอมาหาพรสะพานควายไม่ใช่เหรอ
เราทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจเดียวกันคือเราอยากแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันนี้เราอยากจะแบ่งปันความรักของพระเยซูให้กับทุกคนที่นี่ค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือดังๆ
ค่ะวันนี้ก็มาทาสีสนามของโรงเรียนค่ะ วันนี้มากับเพื่อนที่โบสถ์ค่ะ ก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ ตอนแรกเห็นงานในอินสตาแกรมก่อนค่ะ แล้วก็มีเพื่อน ลงอยู่แล้ว แล้วก็มีพี่ที่เขาทำกับ Mustard Seed อยู่แล้ว ก็เลยลงทะเบียนมาที่นี่ค่ะเหมือนทุกคนก็ เป็นคริสเตียน แล้วก็เราก็รู้สึกว่าได้มาทำกิจกรรมที่เป็นพรต่อคนอื่นค่ะ
ครับวันนี้มาทำความสะอาดห้องสมุดเคลียร์หนังสือมาเช็ดหนังสือแล้วก็จัดหนังสือครับเท่าที่เวลามีก็คือจัดหมวดหมู่ใหม่เท่าที่เราจัดได้มีน้องคนหนึ่งที่โบสถ์เคยเป็นอาสาสมัครที่ Mustard Seed ครับก็เลยชวนกันมาแล้ววันนี้ก็มากับเพื่อนที่โบสถ์ 3-4 คนก็ได้เจอเพื่อนใหม่สนุกดีครับไม่ใช่แค่มาทำความสะอาดนะครับแต่เรามีเอาหนังสือมาบริจาคให้กับน้องๆด้วยเหมือนกันนะครับมันก็ทำให้เราคิดถึงสมัยเป็นนักเรียนอยู่อะครับคือตอนนั้นผมก็จะมาทำจิตอาสาค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยแต่พอเราโตมาทำงานเราก็ไม่ค่อยได้มามีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้ครับพอเห็นมีโครงการนี้ขึ้นมาครับก็เลยโอเคเฮ้ยเราก็อยากมาที่จะมาช่วยเหลือน้องๆหรือว่าเรามาเห็นชีวิตของน้องๆมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ สนุกที่สุดในวันนี้ครับคือการที่เราได้มาช่วยน้องๆแล้วเราได้คุยกับน้องๆคิดยังไงบ้างเขาเองเรียนอะไรอยากโตขึ้นเป็นอะไรมีความฝันอะไรเงี้ยเป็นว่าเป็นเสน่ห์หนึ่งที่เราได้มาคุยกับเพื่อนๆน้องๆที่อาจจะเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอเขาเนี่ยครับมันเห็นมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นก็เป็นส่วนตัวแล้วรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่วินชอบที่สุดในการมาครั้งนี้เหมือนกัน
นี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักมือกันแป๊บนึงนะคะ เพื่อทานอาหารกลางวันนะคะ
ไม่แย่เราหรอกเนาะ ไม่แย่เราหรอก
อร่อยมากครับ ยังไม่กินเลย Delicious อร่อยมาก
วันนี้มาระบายสีสนามเด็กเล่นแล้วก็ระบายสีเครื่องเล่นค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ มาคนเดียวค่ะ แล้วก็มาเจอเพื่อนที่คริสตจักรเดียวกันหน้างาน โดยไม่ได้นัดหมายแบบขึ้นรถมาแล้วก็อ้าวมาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์ค่ะ
รู้สึกเป็นกิจกรรมที่ได้รับใช้ที่ปกติอยู่ในโบสถ์ไม่ค่อยได้ออกมานอกสถานที่ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ปกติเป็นคนชอบระบายสีแบบนี้อยู่แล้วด้วย รู้สึกว่ามันเป็นการดีที่จะได้มารู้จักกับเพื่อนๆนอกคริสตจักรด้วยค่ะ
ก็คือได้ความสนุกค่ะแล้วก็ได้เพื่อนใหม่แล้วก็ได้คุยกับน้องๆค่ะ ก็ซึ่งจะหาโอกาสแบบเนี้ยก็ค่อนข้างน้อยมากค่ะ ก็เลยขอบคุณ Mustard Seed นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าจะมีอีกเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมาร่วมอีกค่ะ
ได้มาทาสีสนามแห่งการเรียนรู้ค่ะ สนุกมากๆ ได้รับพระพรอย่างเต็มล้นเลยค่ะ อย่างแรกคือรักเด็ก อย่างที่สองคืออยากรับใช้พระเจ้าก็เลยอยากมาทำกิจกรรมอาสานี้ค่ะ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ค่ะ ได้ความสัมพันธ์ใหม่ ๆ แล้วก็ได้ใช้ของประทานที่มีอยู่เพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กๆทำให้เด็กๆ ได้รับพระพรและตัวเราก็รับพระพรไปด้วยค่ะ
เออเช็ดให้มันดีๆ เอาตรงนี้ให้มันเรียบๆหน่อย เอาให้มันเรียบๆหน่อย นี่ทำอะไร มาเป็น MC ดำเนินกิจกรรมทุกอย่างตั้งแต่เช้าจนกลับเลยครับ
ตบมือดัง
สูงสูง ตบมือสูงสูง เรามาเป่ายิงชุบ เป่าอีกฮะเป่าอีกครับเป่าอีก โอเค หาคนแพ้ฮะคนแพ้โปรดลุกขึ้นยืน คนแพ้โปรดลุกขึ้นยืนหมีแพนด้าท่าเตรียมเอ้ายกมือซ้ายยกมือขวาย่อเท้าซ้ายแล้วก็ย่อเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงไปหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมี
<laughs> สนุกมากได้รับการชวนจากทาง Mustard Seed นี่แหละ ก็ยินดีมากเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้ยินว่ามันคืองานรับใช้ เราก็รู้สึกว่าพระเจ้าอยากจะสอนเราในเรื่องการรับใช้ผู้อื่นจริง ๆ เหมือนอย่างที่พระเยซูสอนเราเนาะว่าพระเยซูไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติ แต่มาเพื่อปฏิบัติผู้อื่น แล้วก็ใช้ชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก จริงๆผมก็มองว่า คริสเตียนก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ใช่เราบอกว่าเรารับใช้พระเจ้ารับแต่เราก็รับใช้อยู่กับพี่น้องในคริสตจักรของเราเท่านั้น จริงๆ สิ่งหนึ่งที่คริสเตียนควรทำมากที่สุดคือการรับใช้พี่น้องที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน แล้วก็สำแดงออกถึงความรักของพระเจ้า ให้กับเขาเหล่านั้นได้รับรู้ แล้วผมมองว่าจริงๆจิตอาสาเนี่ยเสริมสร้างทั้งตัวเรา แล้วพี่น้องที่เรามารับใช้พวกเขาด้วย มันเต็มไปด้วยความสุขที่เงินก็หาซื้อความสุขแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นรอยยิ้มเป็นมิตรภาพที่เรารู้สึกได้เลยว่านี่คือสันติสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากการรับใช้ เรียกว่าเป็นพรต่อกันทั้งสองฝ่าย ผมว่าดีมากๆเลยครับ มัสตาร์ด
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 ซีด
กอดคอไปด้วยกัน